สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหมอลำทุกๆชมรมทุกๆคณะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมหมอลำกระจายข่าวนะครับพี่น้อง ผู้ติดตามทางช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official หลังจากที่ เราไม่ได้ทำหมอลำกระจายข่าวมากะ โอ้ถือว่าห่างหายกันไปเติบหนึ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้กลับมาอีกครั้งกับหมอลำกระจายข่าวต่อโชคธนาชัยดำเนินรายการครับพี่น้องมื้อนี้มาฮัลโหลโปรข่าว อีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องมาแจ้งข่าวดีอีกแล้วนะครับมื้อนี้สำหรับวงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องซึ่งเป็นวงหมอลำที่ต่อโชคสังกัดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นวงที่ต่อโชคทำงานอยู่นำทีมโดยแม่พรพิรดีราชินีลำเพลินพ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวดและก็พ่อวิทูลนะครับเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องมื้อนี้มาแจ้งข่าวดีนะครับพี่น้อง กับหมอลำเพชรลำเพลินของเราจะมีสมาชิก เพิ่มขึ้นมาเสริมทัพอีกหนึ่งท่านหนึ่งคน นะครับซึ่งก็บ่เป็นผู้อื่นผู้ไกลพี่น้อง เป็นนางเอกครับพี่น้องนางเอก ถือว่านางเอกผู้นี้กะ บ่แม่นคนอื่นคนไกลครับเคยอยู่กับวงเรานะครับพี่น้องเคย สร้างสรรค์ผลงานเคยสู่เคยสร้างนะครับแล้วก็แฟนๆ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือ แทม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 นะครับ นางเอก ฟิล์มศิริรัตน์ครับพี่น้อง ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆสำหรับ อ่าหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับพี่น้องสำหรับการกลับมา ของนางเอกฟิล์มศิริรัตน์ครับเจ้าของผลงานเพลง สาวหน้ารถแห่ นะครับ เพชรลำเพลินเรคคอร์ดนะครับซึ่ง นางเอกผู้นี้ได้มีเพลงได้พี่น้องมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับสาวหน้ารถแห่ทางช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องเข้าไปฟังได้เลยนะครับสาวหน้ารถแห่น้องฟิล์มศิริรัตน์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้องก็สิเห็นการอ่าเห็นผลงานการแสดงแล้วก็ได้เห็นอ่าฟิล์มเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในวงเฮามากะกะเติบหนึ่งพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านแหละรู้จักรู้จักเขาดีสำหรับฟิล์มนะพี่น้องฟิล์มนี่ก็นางเอกฟิล์มศิริรัตน์นี่เป็นรุ่นเดียวกันกับต่อโชคเป็นเซี่ยวกันเป็นเซี่ยวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกันนะครับต่อโชคก็ยี่สิบสามฟิล์มก็ยี่สิบสามอายุเท่ากันนะพี่น้องเพิ่นก็ได้ ลาพ่อกับแม่ เนื่องด้วย เหตุผลทั้งบ้านนะครับ เนื่องด้วย เหตุผลอ่าส่วนตัวที่ต้องกลับไปเคลียร์ และก็ ไปเคลียร์ให้จบนะครับ ไปเคลียร์ให้จบ เพิ่นก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่วงอื่นเนาะพี่น้อง ลาพักจากวงเฮาก็บ่ได้ย้ายไปอยู่ขึ้นวงใดบ่ได้ไปไสนะครับก็ไปอยู่บ้านไปเคลียร์ธุระทางครอบครัวซึ่งเข้าใจครับพี่น้อง เพราะว่าแต่ละครอบครัวก็มีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันไป มันก็จำเป็นก็ต้องไปนะครับ ลากลับไปทำอ่าภารกิจไปเคลียร์ตัวเองให้ให้เสร็จก่อนนะครับพี่น้อง ก็คือเขาก็พูดว่าคือเขาไม่อยากไม่อยากให้เสียงานวงก็คือแบบบ่อยากล่าๆไปๆมาๆล่าๆไปๆมาๆอะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลยลายาวครั้งเดียวแล้วก็กลับไปเคลียร์ให้เสร็จ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จนะครับ ซึ่งพร้อมกลับมาแล้วนะครับพี่น้องทาง Facebook ส่วนตัวเนาะน้องฟิล์มศิริรัตน์พี่น้องก็สิได้เห็นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นงานแรกก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี่เด้อพี่น้องครับสำหรับนางเอกฟิล์มศิริรัตน์ของเฮานะครับพี่น้องกลับมางานแรกนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบแปด บ้านไผ่อำเภอพล งานบุญคุณล้านบุญกุมบุญกุมเขาใหญ่ของพี่น้องอำเภอพลเมืองพลนะครับพี่น้องจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นงานแรกที่ฟิล์มจะกลับมาทำงานเต็มตัวเต็มรูปแบบกะต่อโชคธนชัยในนามเพื่อนเนาะในนามเพื่อนและศิลปินในสังกัดหมอลำเพชรลำเพลินก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับมาครั้งนี้กะยินดีต้อนรับมาสร้างสรรค์มาสู่มาสร้างซอยกันนะครับเป็นอีกหนึ่งพลังเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ถือว่าก็มีความสามารถหลากหลายแล้วก็อ่ามีความสามารถหลากหลายนะครับที่จะมาเสริมเพชรลำเพลินเฮาได้อย่างได้อย่างดีแน่นอนนะครับสำหรับฟิล์มนะครับพี่น้องได้ทุกบทบาทคือกันลำเพลินกับลำได้อ่าร้องเพลงแนวอ่าอินดี้แนวอะไรก็ก็ร้องได้นะครับสำหรับฟิล์มนี่ถือว่าเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายอีกท่านหนึ่งที่มาเสริมทัพกับหมอลำเพชรลำเพลินกลับมาแล้วนะครับสำหรับนางเอกฟิล์มศิริรัตน์จังใดก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับอ่าต้อนรับเนาะรับขวัญรับขวัญนางเอกฟิล์มนะเด้อพี่น้องครับต้อนรับนางเอกฟิล์มนำกันสำหรับวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็มารอติดตามอ่าลำเรื่องใหม่เพิ่นสิได้เป็นอีหยังนะครับแต่ว่าลำเรื่องนี้อ่านางเอกฟิล์มนั่นก็คือแสดงเป็นลูกสาวเป็นทัศมาลีที่ที่ครูนุ่นเล่นแทนอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆแล้วบทแรกๆเลยคือบทบทของนางเอกฟิล์มนะครับพี่น้องบทของนางเอกฟิล์มเพิ่นแสดงเป็นทัศมาลีนะครับทัศมาลีมีก่อนลำซ้อยลำหยังผู้ใดพี่น้องครับดิบดีนะครับพี่น้อง ก็กลับมาแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ กลับมากะ ขอให้เฮงๆปังๆ ดังๆ ไปนำกันกับหมอลำเพชรลำเพลินเด้อนางเอกฟิล์มนะครับสำหรับมื้อนี้พี่น้องครับ แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องฮัลโหลปูข่าวพี่น้องนะครับ เพียงส่ำนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนางเอกฟิล์มศิริรัตน์ คืนสู่เหย้า คืนสู่บ้านที่อบอุ่นหลังนี้ก็คือหมอลำเพชรลำเพลิน กลับมาครั้งนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่น้องแจ้งข่าวพี่น้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้ามีข่าวอีหยังเกี่ยวกับเพชรลำเพลิน หรือข่าวดีๆในวงการลูกทุ่งหมอลำหมอลำกระจายข่าว YouTube หมอลำต่อโชค Official ดำเนินรายการโดยหมอลำต่อโชคนะครับพี่น้องสีมาบอกให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube หมอลำต่อโชค Official ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ไปแล้ว